สวัสดีค่ะ Kai Phatthasaya นะคะ วันนี้นะคะเรามาทำภารกิจนะคะ ภารกิจแบกฟืนนะคะ บ้านเราเป็นระบบฟืนนะคะ ใช้ฟืนเนาะในการทำความอุ่นในบ้านนะคะ กับน้ำมันนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเอาฟืนนะคะ อันนี้บริเวณนะคะ รอบๆ ที่ไก่จะให้ดูเนาะ เดี๋ยวไก่กลับกล้องก่อนนะ คะ รถของพ่อนะคะ พ่อมิกะเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องเอาหิมะในรถออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราถึงจะเอาฟืนใส่ได้นะคะ ไม่งั้นจะทำให้ฟืนเปียกเนาะ สิ่งสำคัญที่ไก่อยากให้ดูเนาะ ดูค่ะ หิมะจากหลังคานะคะ ย้อยลงมาสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่ไก่อยากให้ดูนะ นี่ดูสิ จากหลังคาร่วงลงมาตั้งเยอะนะเห็นไหม แบบหนายาวเรียงเลย ไม่รู้ว่าถ้าเราเอาไม้ไปต่อมันจะหล่นไหม อืม เป็นแต่หลังคาฝั่งนี้นะคะ ดู สวยงามมากเลย แต่หลังคาฝั่งนู้นมันไม่เป็นนะ ค่ะโน่นอันนั้นไม่มี มีแต่ตรงนี้เนาะ โอ้โห มันแข็งตัวกันเยอะเลยนะคะ อันนี้คือโรงเก็บรถของมิกะนะคะ เขาก็อยู่ในนั้นอยู่นะคะ แต่จะพาไปดูที่เก็บฟืนเนาะ เรามาเก็บกันแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ปีหนึ่งเราก็ใช้เยอะเนาะ นี่เป็นบริเวณสวนของอามิกะนะคะ น้องของพ่อ นี่แกปลูกต้นไม้นะคะ แต่มันโตเร็วนะคะ ปีที่แล้วมันยังเล็กอยู่เลย ปีนี้แบบสูงปี๊ดเลย อันนี้ก็เป็นบ้านของพ่อกับแม่มิกะนะคะ ไก่ชอบมากเลยนะวิวตรงนั้นแบบสนามนี่สวยมากเลยขาวนะคะ นี่ ตอนหน้าร้อนก็เขียว นี่ เรามาแบกฟืนท่ามกลางหิมะนะคะ ตอนนี้ โอ้โห มันจะใช้ถึงปีนี้ไหมเนี่ย เราใช้ฟืนปู่หมดแล้ว <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวไก่ก็จะมาแบกฟืนตรงนี้เนาะ คราวที่แล้วเรามาเอาไปเหลือตรงนู้นนะคะ ดูกันนะคะ มาดูกันอีกทีนะคะ ตอนไก่เอาฟืนเนาะ ฟืนนะคะ ตอนนี้ไก่ก็ยกฟืนมาใส่ที่รถนะคะ นี่อีกกระบะนี้นะคะ แล้วก็ยกใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มคันรถนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้เยอะแค่ไหนนะคะ มาดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวไก่จะถ่ายทีตอนจบนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ไม้เต็มท้ายกระบะแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่จบแค่เท่านี้นะคะ เราต้องเอาไปใส่ที่ไว้ที่บ้านนะคะ ห้องเราจะมีห้องเก็บฟืนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ